วันนี้นะครับจะพามาชมที่ดินเงินผ่อนอีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นแปลงที่ดินสวยๆเลยนะครับ มีหน้ากว้างอยู่ติดกับถนนนะครับถึงสองด้านเลยนะครับ ด้านทิศใต้ด้านทิศตะวันออกนะครับ อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านนะครับ มีไฟฟ้าประปาอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ แปลงที่ดินของเราก็จะมีรูปทรงที่สวยงามนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับที่ดินแปลงนี้สามารถตามเข้ามารับชมคลิปเต็มๆของเราได้ทางช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ตามมาเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับ วิทยาและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ที่บ้านโนนประดู่นะครับ หมู่ที่ สิบ ตำบลสำโรงอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ผม จะมาพาชมที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่ดินที่ให้ผ่อนได้ในระยะเวลา ห้าสิบห้า งวดนะครับค่าผ่อนขั้นต่ำนะครับ งวดละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ห้าสิบห้า งวดก็จะขายยกแปลงอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับแปลงที่ดินคือแปลงนี้ครับ แปลงที่อยู่ด้านหน้าผมตรงนี้นะครับ เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ใกล้ๆกับไฟฟ้า ประปาแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับ อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ติดกับหมู่บ้านเลยก็ว่าได้นะครับ หน้าแปลงก็จะอยู่ติดกับถนนลูกรังนะครับ ทางด้านทิศใต้นะครับ อยู่ติดกับถนนลูกรัง ถนนลูกรังเส้นนั้นก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรนะครับ รถยนต์สามารถเข้ามายังแปลงที่ดินได้นะครับ และอีกด้านหนึ่งครับ ด้านทิศตะวันออกก็คือบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ หน้าแปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ติดกับถนนดินนะครับ ลักษณะเป็นถนนดินความกว้างอยู่ที่ หก เมตรนะครับ หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ จะมี ความกว้างอยู่ติดกับถนนลูกรังด้านทิศใต้นะครับ อยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับ ส่วนทางด้านทิศตะวันออกที่อยู่ติดกับถนนดินก็จะมีความกว้างอยู่ที่ แปดสิบสอง เมตรนะครับ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่รวมอยู่ที่ หนึ่งไร่ หนึ่งงานเต็มนะครับ เสนอขายยกแปลงนะครับ ในราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาท ในราคาเป็นเงินผ่อนนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ผ่อนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ห้าสิบห้า งวดนะครับ อยู่ต่ำกว่าระดับ ถนน ด้านหน้าแปลงอยู่เล็กน้อยนะครับ ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ สามารถที่จะมาถมดินแล้วก็ปลูกสร้างเป็นบ้านพักอาศัย ทำขุดลอกโคกหนองนาตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ดินเป็นดินดีนะครับ เป็นดินร่วนนะครับ เหมาะแก่การเพาะปลูกมากๆ อากาศดีครับ บรรยากาศดีๆ อยู่ติดกับเพื่อนบ้านเลยนะครับ ไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆหน้าแปลงแล้วนะครับ ส่วนประปาก็อยู่ห่างออกไปนิดนิดนิดหน่อยครับ ประมาณ ห้าสิบ เมตรแค่นั้นเองนะครับ รูปแปลงก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับ สามารถรับชมได้จากภาพถ่ายมุมสูงที่ทางทีมงานของเราได้ถ่ายทำแล้วก็ตีเส้นสีแดงๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าเป็นแปลงที่ดินที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เมตรเลยนะครับหากท่านใดสนใจนะครับ อยากจะหาที่ดินสักแปลงนะครับ เป็นเงินผ่อนผ่อนได้ในระยะเวลายาวๆเลยนะครับ ห้าสิบห้า งวดนะครับ ในราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาท ผ่อน ห้าสิบห้า งวด งวดละ หนึ่งหมื่น บาท ไม่ต้องวางเงินดาวน์นะครับ ไม่ต้องวางมัดจำนะครับ ไม่คิดดอกเบี้ยด้วยนะครับ คือจบที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเลย ทำสัญญาจ่ายเงินงวดแรกก็สามารถที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของเราได้เลยนะครับ ท่านจะ ล้อมรั้ว จะถมดิน หรือจะนำไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆ มาปลูก ในแปลงที่ดินก็สามารถทำได้เลยตั้งแต่การจ่ายเงินงวดแรกเลยนะครับ เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ห่างจาก ตัวองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง มาเพียงประมาณ เจ็ด กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอโนนไทย ตลาดสด โนนไทย โลตัส ห้างสรรพสินค้าต่างๆ โรงพยาบาลของอำเภอโนนไทยนะครับ จะห่างจากแปลงที่ดินของเราไป ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ อยู่ห่างจากตัวโคราชนะครับ มาประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครก็ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับ แปลงที่ดินเป็นแปลง ที่ได้ทำการรังวัดแบ่งเขต ชัดเจนนะครับ มีหลักหมุดของกรมที่ดินครบทุกจุดทุกมุมนะครับ มีเสาคอนกรีตสีแดงๆนะครับ ให้ท่านสังเกตเห็นได้ทุกจุดทุกมุมของแปลงที่ดินเลยนะครับสำหรับ ท่านใดนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้สามารถที่จะเดินทางเข้ามาดู หรือว่ารับชมแปลงที่ดินของเราได้ด้วยตนเองนะครับ ตามพิกัด ที่เราได้แนบไว้ให้แล้วใต้คลิปคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือท่านจะ โทรศัพท์มาสอบถามเส้นทาง หรือเอกสารต่างๆ ได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะครับ หรือจะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาเพื่อขอดูโฉนดก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้า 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 นะครับ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ